กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับคลิปดูดวงรายเดือนนะคะ เป็นคลิปความรักรายเดือนของชาวราศีธนูนะคะ ก็เป็น ดวงความรักรายเดือนกันยายน 2565 นะ ก็ถึงคิวของชาวราศีธนูแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะ เลือกไพ่พลังงานขึ้นมาก่อนนะคะ ก็ เดี๋ยวมนจะเป็นตัวแทนในการจับไพ่พลังงานนะคะ ก็ชาวราศีธนูนะ ตั้งสมาธิไปพร้อมกันค่ะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ พลังงานชาวราศีธนูในเดือนกันยายนนี้ ว้าว เป็น Four of Swords นะคะ เป็นไพ่สี่ดาบนะ แล้วยังไงอีกคะ Judgment จ้ะ อยากหยุดนิ่งนะ อะไรเก่าๆ ขอหยุดนิ่งไว้ก่อน Seven of Coins ขอเดินไปเรื่อยๆนะ แต่แบบว่าขอแบบช้าๆ แล้วก็ขอหยุดนิ่งกับอะไรเก่าๆไปก่อนนะ อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกสื่อได้คือพลังงานคุณนะค่อนข้างที่จะมีความผูกพันอะไรกับสิ่งเก่าๆอ่ะ แล้วก็มี Four of Swords ขึ้นมาเหมือนบางครั้งคุณก็รู้สึกอยากที่จะหยุดนิ่ง อยากที่จะชะลออะไรบางอย่าง ถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นะสำหรับคนคุยหรืออะไรอ่ะ ก็มองว่า มันจะต้องมีการแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับดวงความรักของคุณนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเอ่ยชาวราศีธนูคนโสดคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณคนโสด คุณคนคุย มีสถานะไม่ชัดเจนราศีธนู จะบอกว่าไพ่ออกมาแบบ คล้ายอยู่หนึ่งราศีมากๆรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแบบ คุณ limit ตัวเองเอาไว้ คุณมีข้อจำกัดให้กับตัวเองว่าถ้าไม่ใช่คนแบบนี้คุณจะไม่ได้เอาเข้ามาในชีวิตนะคะ คือคุณรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเงิน ให้มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะ แต่สำหรับคุณที่เป็นคนที่มีคนคุยนะเราก็รู้สึกว่ามันยังมีการพัฒนาสานต่อกันไปได้ แล้วก็ มันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นได้ แต่คุณจะต้องผ่าน ก้าวข้ามผ่านสิ่งที่คุณสร้างมันเอาไว้อะแบบเหมือนเป็นกำแพงอะนะคะ ที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ยมันต้องเป็นแบบนั้น มันต้องเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็เหมือนก้าวข้ามผ่านมันไม่ได้สักทีประมาณนี้นะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อย Queen of Coins ก็มา และ6ไม้เท้าก็มาชาวราศีธนูนะ มองว่าพอเปิดไพ่เสริมมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีพลังงานของการเป็นคู่กันอยู่นะ คนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ย King of Coins แล้วก็ Queen of Coins นะคะ ทั้งราชาถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือเหรียญ มองว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังในเรื่องราวของคนพูดคนคุยคนรู้จักคนที่ทำความรู้จักกันนะ คุณคนโสดคุณก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับใครที่มาเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับคุณนิสัยแบบ ค่อนข้างที่จะโดดไปแบบทางคุณอะ มีอะไรที่คล้ายคลึงกันอยู่ ทีนี้เนี่ยมีไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาเสริมด้วยในความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณพยายามหรือว่าคนที่คุณพยายามพูดคุยกันมานานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปต่อยอดกันได้แบบจนถึงจุดที่มันสำเร็จได้แต่ หกไม้เท้ามันก็มีความเหนื่อยนะคะ เหนื่อยค่อนข้างมากในระดับหนึ่งกว่าที่จะฟันฝ่าไปจนถึงได้ชัยชนะแห่งความสำเร็จเนาะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยแล้วคุณคนโสดคุณจะมีคนเข้ามาใหม่หรือเปล่า ว้าว Wheel of Fortune นะคะ Nine of Coins คนโสดนี่คือแบบลุ้นกับคุณได้ยากมากนะในเรื่องของการที่จะมีความรักในเดือนกันยายนนี้นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณก็อยู่ด้วยตัวเองก่อนนะ มี9เหรียญขึ้นมาเนี่ย เรารู้สึกว่าสามารถที่จะ ให้ความรักให้ความสุขกับตัวเองได้ คือแฮปปี้ในการที่ตัวคุณมีตัวของคุณเอง มีการงาน มีเงินทอง มีอะไรที่มันมีความมั่นคง แล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นมา มันเหมือนกับอะไรที่คุณรอโชคชะตา คุณรอจังหวะเวลาที่มันเหมาะสมจริงๆ ถ้าตอนนี้อะไรไม่เหมาะสักอย่างหนึ่ง ถูกที่ถูกคน ผิดเวลา ยังไม่ใช่อะไรแบบเนี้ย หรือมีอะไรข้อนึงที่มันผิดเพี้ยนไป คุณยังไม่ได้รับเขาเข้ามาในชีวิตแน่นอน คุณจะยัง อยากที่จะดำเนินเดินหน้าความสัมพันธ์ด้วยการรักตัวเองแบบมั่นคงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่นะให้กับชาวราศีธนูนะคะ เป็นยังไงเอ่ย ชาวราศีธนูขอดูคำแนะนำหน่อยนะคะ ไพ่ The Hermit ขึ้นมานะ บางคนนี่พลังงานแห่งการแบบว่าอยากอยู่เป็นโสดนี่คือเยอะมาก การเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คือมีไพ่ Nine of Cups ขึ้นมาด้วย ยังไงคุณก็มีพลังงานของความแบบที่เรามีเสน่ห์อะ มันก็ยังต้องโปรยออกไปอยู่ดีอะ เพราะคุณเป็นคนที่พูดจาอะไรก็ดูน่าฟังหรือดูแบบ น่าหลงใหลประมาณนี้นะ คือมันเป็นอะไรที่ คนอื่นเขาก็อยากที่จะเข้ามาพูดมาคุยกับคุณประมาณนี้อะ แต่ตัวคุณอะอาจจะเริ่มหรือไม่เริ่มก็แล้วแต่นะ แต่ว่า ต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องตั้งรับให้ดีนะ คือมีไพ่ ในส่วนของ ดาบขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ก็คือเป็น หนึ่งดาบเนาะ เราก็มีความรู้สึกว่าการตัดสินใจการอะไรของคุณในเดือนนี้มันก็ค่อนข้างฉับแบบ ตัดฉับอะ คือคุณไม่ตัดบัวไม่เหลือใยอะ อะไรอย่างเงี้ย แต่อยากให้คุณแบบ มีความประนีประนอมนิดนึง เพราะว่าเรารู้ว่าพลังงานคุณแบบไม่ใช่ อย่ามายุ่งกับฉัน ขอฉันอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของฉันอะไรเงี้ย แต่ตัวคุณ คุณไปโปรยเสน่ห์ให้เขาอะ แล้วเขาตกหลุมรักคุณหรือว่าเขา ตกหลุมคุณแล้วอะ คุณก็ต้องแบบ ไว้ <laughs> เรียกว่าคุณก็ต้องถนอมน้ำใจเขานิดนึงนะคะ ด้วยตัวคุณได้ไป กระทำการแบบโปรยแบบความน่ารักหรือแบบความมีเสน่ห์ของคุณนะ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะ เขาก็อยากที่จะเข้ามาแหละ ไม่อยากให้คุณแบบ มีความแบบตัดฉับ ตัดความสัมพันธ์ไปเลยขนาดนั้นน่ะนะคะ แต่ก็ถ้าคุณรู้สึกว่าสบายใจที่ทำแบบนั้นก็ทำได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับเป็น Oracle Card กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ Oracle Card นะคะ โอ้ Focus on the here and now นะคะ ใบนี้นะเป็นได้อันเดียวกับชาวราศีพฤศจิกเลย ต้องบอกว่าอยากให้คุณโฟกัสที่ปัจจุบันแล้วก็ขณะนี้เนาะ ก็อย่าเพิ่งไปคิดว่า เฮ้ย อนาคตมันเป็นไปไม่ได้หรอก หรือว่าอดีตที่ผ่านมาอะไรที่คุณรู้สึกว่า เออ มันไม่โอเค หรืออะไรยังไงเนี่ย อยากให้คุณมองที่ปัจจุบันมากกว่า อย่าเพิ่งไปคิดฟุ้งซ่านอะไรจนถึงขนาดนั้นนะคะ ใบที่ 2 ได้มาเป็นเบอร์ 12 นะคะ expectations นะ ก็คือ don't seek anyone's approval นะ ก็คือการที่ความคาดหวังเนี่ย คือคุณคาดหวังหรือคุณมีเป้าหมายอะไรคุณก็คาดหวังได้เลย คือเราโมจะสื่อในรูปแบบของโมนะคะ ก็คือรู้สึกว่า คุณอย่าไปร้องขอการอนุมัติการที่ อะไรจากใครอ่ะ ให้คุณเชื่อมั่นในแบบที่ตัวคุณเป็นอ่ะ คือไม่ต้องรอว่าใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือแบบเฮ้ยเขาจะอนุมัติหรือเปล่าแบบนี้หรือถ้าตัวคุณมีความสุขมีความรู้สึกที่ดีกับอะไร แล้วมันเป็นสิ่งที่มันโอเคไม่ได้ทำร้ายใครอ่ะ คุณก็สามารถทำมันได้ มีความคาดหวังนั้นได้ มีเป้าหมายนั้นๆได้นะคะ โดยไม่ต้องไปรอให้ใครมา แอปพูฟคุณประมาณนี้นะ ไม่ต้องรอให้ใครมาอนุมัติว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันโอเค มันเข้าท่านะ เธอคิดแบบเนี้ยโอเคแล้ว ไม่ต้องรอนะคะ ทำได้เลยเนาะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูนะคะ หวังว่าคุณจะได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆนะของความรักนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ก็ยังมองว่าคุณคนโสด คุณก็อาจจะยังไม่ได้แบบเปิดใจให้กับความรักขนาดนั้นนะ แต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเคาะประตูหัวใจคุณแหละ อยากให้คุณโฟกัส here and now นะคะ ที่นี่ขณะนี้นะคะ อย่าเพิ่งไปกังวลถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้มันมากมายเท่าไหร่นักเนาะ ก็ โฟกัสที่ปัจจุบันนะคะ แล้วก็คนที่มีคนคุยเนาะ ก็มองว่าคุณน่ะจะมองเห็นภาพรวมความชัดเจนอะไรมากขึ้นแหละ แล้วคุณก็ตัดสินใจมันได้ดี ลองดูนะ ก็เขาก็มีโอกาสที่จะไปกับคุณได้ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะในบางคนนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปอัปเดตให้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ